จากรายงานยอดขายรถยนต์ใหม่ในไทย พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะตลาดรถปิกอัพที่มีการขยับตัวใหม่ล่าสุด คลิปนี้ไปดูอีกตลาดสำคัญในกระบะหนึ่งตัน นั่นคือออสเตรเลีย โดยในเดือนดังกล่าว หากดูตัวเลขรถยนต์ใหม่ทุก segment อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหก คัน หรือติดลบจากปีก่อน หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางการขายที่ลดลงจากผู้ผลิตรายใหญ่ เช่น Ford Mitsubishi เอ็ม จี Nissan และ Volkswagen เป็นต้น ซึ่งค่ายรถที่มีการขายสูงสุดได้แก่ Toyota ทำได้เกือบ สองหมื่น คัน ตามมาด้วย Ford เจ็ดจุดสี่ พันคัน อันดับสาม Mazda เกือบ เจ็ดพัน คัน อันดับสี่ Hyundai หกจุดเจ็ด พันคัน และอันดับห้า Kia หกจุดห้า พันคัน สำหรับตัวเลขการขายรถปิกอัพในออสเตรเลีย พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า จากข้อมูลจะมีการรายงานทั้งหมด หก โมเดล เริ่มจากอันดับ หก คือ บี วาย ดี Shark หก หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด คัน ยอดขายเริ่มทรงตัวแล้วนะครับ หลังจากในช่วงแรกของการทำตลาดและส่งมอบ สามารถขึ้นไปสู่อันดับ สาม ได้ ถัดมาอันดับ ห้า คือ Mazda bt-50 หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า คัน เทียบยอดขายในเดือนเดียวกัน เมืองไทยทำได้เพียง สี่ คันเท่านั้น แสดงเห็นว่าแม้ไทยจะเป็นฐานในการผลิต แต่ตลาดหลักของโมเดลนี้คือออสเตรเลีย ทางด้านอันดับ สี่ ได้แก่ mitsubishi triton หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คัน เป็นกระบะอีกรุ่นที่ขายดีกว่าเมืองไทยนะครับ อันดับ สาม คือ Isuzu D-Max สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คัน ล่าสุดเพิ่งมีการแนะนำดีเซล สองจุดสอง ลิตรไปไม่นาน แต่ขุมพลังหลักยังเป็นดีเซล สามจุดศูนย์ อยู่นะครับ อันดับ สอง คือ Toyota Hilux เดือนนี้ยอดหล่นลงมาเหลือ สามพันสี่ร้อยสิบแปด คัน คาดว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายจาก Revo สู่ Travo ซึ่งในเวอร์ชันออสเตรเลียเริ่มส่งมอบในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา รอให้ยอดขายทรงตัวก่อนนะครับ ถึงจะทราบว่าสามารถแซงขึ้นอันดับหนึ่งได้หรือไม่ และเจ้าตลาดเบอร์หนึ่งคือ Ford Ranger สี่พันห้าร้อยสิบห้า คัน อย่างที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้ว่า Ford Ranger เวอร์ชันออสเตรเลียมีการยกเลิกดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo แต่เหลือรุ่นเทอร์โบเดี่ยวเอาไว้ พร้อมเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ สายพานราวลิ้นจุ่มในน้ำมัน ถูกเปลี่ยนเป็นโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งยังมีการเสริมทัพด้วยรุ่น Super Duty อีกด้วย ในส่วนการขายกระบะขับสอง สามอันดับแรกได้แก่ Isuzu D-Max ห้าร้อยห้าสิบแปด คัน ที่สองคือ Toyota Hilux สามร้อยสามสิบเอ็ด คัน และที่สาม Mazda bt-50 สามร้อยสาม คัน แน่นอนว่าความนิยมจะอยู่ในกลุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อมากกว่า อันดับหนึ่งได้แก่ Ford Ranger สี่พันห้าร้อยสิบห้า คัน อันดับสอง Toyota Hilux สามพันแปดสิบเจ็ด คัน และอันดับสาม Isuzu D-Max หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คัน และนี่คือยอดขายกระบะล่าสุดในออสเตรเลีย ทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ